อบหนึ่ง รีบกลับไปตั้งกล้องที่บ้านเถอะครับ เก็บชั่วโมง <laughs> ยังรับลมเย็นอยู่เลยค่ะ ได้เดี๋ยวไปแล้วค่ะ นี่25 นาทีแล้วค่ะ น้องนก เดี๋ยวต้องขอทาน มื้อเช้าก่อน พอดีว่าเล็งไว้แล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ได้กลับบ้าน ก็4 โมงตรง มีเวลาทำงานถึง4 โมงตรงค่ะ ต้องไปรับพิธี <chuckles> อ่ะ ลืมกลับมาด้วยเหรอ เอานี้ไปคืนเขาดีกว่า ก็คือพอดีอ่ะ เดินไปที่รถ เดินไปที่รถก็น่าจะ30 นาที อ้าว อ้าว เดี๋ยวทิ้งทั่ว เอาถังไปคืนแล้วก็ถุงนึง ผมไปคัดปลาก่อนได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลย แวะมาคุยกันทุกเช้านี่ บางทีคุยกันไปเรื่อยๆเป็นปีนี่ยิ่ง คุยยิ่งกว่าเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย
อยู่ไปย่างเสื้อผ้าสะอาดใส่
มีแฟนยังไม่คุยกันทุกวันนี้เลย ตอนมีแฟนแฟนยังไม่เคยคุยด้วยทุกวันอย่างนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไอ้เก๋ เอาอยู่ไปย่างเสื้อผ้าสะอาดใส่อยู่กับแม่มันเสื้อผ้าดำปื้อ
<chuckles> ไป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  ล้างมือก่อน มีเพื่อนคุยยังคุยทุกวัน ตอนมีแฟนไม่ได้คุยทุกวันอย่างเงี้ยทุกคน <chuckles> ตลกดีเหมือนกันนะ ไปละ ล้างมือนิดหน่อย ก็เดี๋ยวจะไป เสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือ แม่จะไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือ สวัสดีเพื่อน Thee Danesan ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูย้อนหลังนะ ชื่อ <chuckles> ไม่ได้เอาไม้ไป ไม้ เอาขากล้องมา ก็จะเดิน เดี๋ยวนะอ่านก่อน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวแม่อ่านก่อน นี่ไง อ๋อ วัดลาดกระบัง โอเค เขาเรียกว่าวัดลาดกระบังทุกคน แต่แรงลืมแว่นน่ะ ทุกอย่างเลย คือเวลาที่แบบไม่ได้เอาแว่น ไม่ได้เอาแว่นมา ไม่ได้เอาแว่นมา ไม่ได้เอาขากล้องมา ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย จะเดินไปที่รถแล้วค่ะทุกคน ก็จริงๆเมื่อกี้ลืมถ่ายนี่นะทุกคน เดี๋ยวนะ แม่ลืมถ่ายรูป แป๊บนึงก่อน เดี๋ยว กล้องสั่น ลืมถ่ายภาพนิ่งค่ะทุกคน เดินกลับมาก่อน มันก็จะเป็นแบบ สุดยอดอ่ะ <laughs> สุดยอดมากเลย <laughs> นี่ โอ๊ยร้อน เดี๋ยวนะ หลบร้อนก่อน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อน Thee Danesan นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการรับชมย้อนหลังนะ วันนี้มาที่วัดลาดกระบังค่ะทุกคน คุณแม่มาวัดลาดกระบัง แล้วก็มาให้อาหารปลา จะแวะหลังจากที่ไปส่งพิธีเสร็จแล้วเราก็แวะมาให้อาหารปลาค่ะทุกคน แล้วไงเจอกันนะคะ ดีขึ้นทุกวันโชคดีทุกคนค่ะ นะ